คุณน้ำก็จะใช้เจ็ดตัวท้ายดี แต่ว่าตรงตำแหน่งวาสนาคือรองจากรหัสประเทศไทยที่เป็น ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งสอง เป็นตรงตำแหน่งวาสนาคือตรงนี้ เป็นตัวที่อยู่ด้านหลังรหัสประเทศไทยนะคะ มีปัญหาก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่อ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นเลข หนึ่งสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง นี่ความหมายเดียวกัน หมายถึงคนที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่าย แล้วก็อาจจะกระทบอารมณ์ได้ค่อนข้างง่าย ไม่พอตำแหน่งวาสนามี หนึ่งสอง แล้วในเบอร์ยังมีเลขสองที่เป็นคู่ประกบมาก ต่อให้สองคู่ประกบมาก เป็นสองที่ดีก็ตาม แต่ว่า หนึ่งสอง เป็นเลขเสียในความหมายของตัวเบอร์จะพลิกลงหรือว่าจะ drop ลงเลยนะคะ กลายเป็นคนอ่อนไหวง่าย จิตไม่นิ่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะบ่อน้ำตาแตกง่าย หรือว่าเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะรับความเครียด หรือว่าความหนักหน่วงต่างๆนานาในชีวิตได้นะคะ หรือบางคนจะเป็นคนที่อ่อนไหว แล้วก็ยอมแพ้อะไรได้ง่ายๆด้วย เพราะว่าเลขสองน่ะ จริงๆมุมดีมันมีนะ เพียงแต่ว่ามีคู่เลขเสียผสมเข้าไปในความหมายมันก็จะ drop ลง แล้วก็พลิกออกมาในทิศทางที่แย่มากกว่าดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมไปจนถึงคนที่ไม่ใช่คนที่สิ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่านนะคะ แล้วก็จะดูติดๆมากไปเสียหน่อยนะคะ หลักๆเลยจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ในการดำเนินชีวิตรูปแบบต่างๆ จึงมีโอกาสที่จะผิดพลาดมากหน่อย ต่อให้มี หนึ่งห้าหก ปิดท้ายก็ตามแต่วันนี้เบอร์ใหม่ของคุณน้ำนะคะ ออกแบบให้ใช้ หกเก้าห้าหกหนึ่งเก้าสี่สี่ ตัดเลขอ่อนไหวง่ายไปซะนะคะ อย่างเช่น หนึ่งสอง เนาะ ก็ขอให้คุณน้ำมีทิศทางแนวโน้มที่ดีตามแนวโน้มของ หกเก้าห้าหกหนึ่งเก้าสี่สี่ นะคะ ฉลาดพูดไหวพริบดี แล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะ เป็นคนที่นิ่งได้รอคอยเป็น แล้วก็ค่อนข้างที่จะรอบคอบระมัดระวังในการใช้ชีวิตในทุกๆด้าน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลที่มากขึ้นนะคะ ไม่ติดหรือว่าไม่อ่อนไหวง่ายเหมือนกันในโน้มเบอร์เก่าแล้วนะคะ